สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับ
ผมโบนะครับจากสปิริต Channel เย้
เฮ้ย
เห็นมันโตแล้ววันนี้แบบดีใจดีใจได้แบบมีการ์ตูนอยู่ในช่องพ่อบ้านสักทีหนึ่งแกงกะหรี่สำเร็จรูป Kiramager
Kiramager ด้วยเดี๋ยวนี้มันขบวนการที่เท่าไหร่ของเซนไตแล้ววะเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า30อ่ะ
อันนี้จะเป็นขบวนการล่าสุดของปีนี้ใกล้จะจบละ
ปีนี้อ่ะ
ปีนี้
ปีที่แล้วเปล่าเนี่ยมันเขียน 2020อยู่เนี่ย
คือเป็น ก็คือมันข้ามปีไงก็คือจะจบละ
อ๋อ
คือตอนนี้คือใกล้ท้ายซีซั่นละเนื้อเรื่องสั้นๆนะผมเล่าให้ฟังสั้นๆนิดเดียวเรื่องของผลึกนะครับแล้วก็พระเอกก็เป็นเหมือนกับนักสะสมแปรเล่นแร่แปรธาตุอะไรอย่างงี้ก็
เหรอ
มีผู้ร้ายก็ตามคอนเซ็ปต์ของเซนไตอะครับ5สีสู้ๆแล้วก็มีหุ่นยนต์
พอปราบได้ปุ๊บก็แปลงร่างตัวใหญ่
ใช่
กูสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมึงไม่แปลงตัวใหญ่ตั้งแต่แรก แปลงตัวใหญ่เลยแล้วก็เหยียบบ้านเหยียบเมืองให้มันชิบหายแปรป่วงไปหมดเลยแค่นั้นก็สู้ได้แล้ว
โอเคมันก็เป็นกิมมิคของเขานะมาเกือบโอ้40 ปีแล้วเซนไต
แล้วมันต่างกันตรงไหนอะกล่องน้ำเงินกับกล่องแดงเนี่ย
กล่องแดงเนี่ยมันเหนือก็กินคนเดียว
เหรอ
เป็นแบบแกะแล้วข้างในคนเดียวกล่องน้ำเงินจะกินได้2 คน
เดี๋ยวให้เขาดูกล่องแดงกันหน่อย ดูก็ไม่ค่อยต่างกันนะ
นี่ไงมันมี
อ๋อมันมีรูปจานข้างล่างบอกเนี่ย
ใช่มีเนี่ยอันนี้ได้2อัน1ซองฉีกได้2อัน
อ๋อ แกะเลยดีกว่า
แกะเลยเอาแกะแบบ2อันก่อนมา
แพ็กเกจจิ้งญี่ปุ่นเวลาแกะมันจะดูผู้ดี
โอ้โหง่าย บ๊ะบะ
<laughs> คือเป็นหนึ่งซองใหญ่แต่ว่ามันฉีกแบ่งได้
ใช่
ตรงเนี้ย
ฉีกแบ่งฉีกเลยครับ
เนี่ยเนี่ย
สมมติวันนี้อยากกินแค่ซองหนึ่งก็ใช้ซองหนึ่ง
เนาะทำไมเขาไม่ทำสองซองในกล่อง <laughs> ทำไมต้องให้มาแบ่งเองด้วยวะอันนี้กล่องแดง เฮ้ย อ้าว อ๋อกินคนเดียว
กินคนเดียวโอ้
มันดูใหญ่กว่าวะ
ขบวนการเซนไตเลยเห็นป่ะ
ดูปริมาณดิแดงมันใหญ่กว่านะถุงมันใหญ่กว่า
ใช่นะรู้สึกนะ
หรือว่าของผู้ใหญ่ป่ะผู้ใหญ่กับของเด็กแบบผู้ปกครองกินกับลูกไงก็ของพ่อของแม่อันนี้ก็ของลูกซองเล็กๆแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆข้างในมันมีอะไรเพิ่มมาแล้ว
ใช่ ของลูกก็ซองได้สองซอง มีอะไรเฮ้ย
มีการ์ดหรือสติ๊กเกอร์วะ
แล้วเฮ้ยนี่ก็มี
อ้าวมีเหมือนกันเหรอ
1 2 3
เขาเห็นกันหมดแล้วว่ามันแถม
โอ้ย
สีแดงสีชมพูคู่จิ้นกระบวนการเซนไตแล้วเนี่ยสีแดงสีชมพูเนี่ย
เฮ้ย หมดแล้ว
โอ้
โอ้ดีใจจังเลยได้สีแดงสีชมพูด้วย
วิธีทำเท่าที่ดูคร่าวๆนะฮะเขามีคำเตือนอะไรพวกนี้หมดแล้วก็มีข้อมูลโภชนาการพูดมันอ่านออกนะ มีเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเนี่ยวิธีทำมี2อย่างก็คือว่าเอาไอ้ถุงตัวเนี้ย ไปต้มในน้ำร้อนนาทีเดียว หรือไม่ก็เทใส่จานแล้วก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณ500วัตต์นาทีเดียวเหมือนกันเราจะต้มใช่ไหมเพราะว่า
ต้ม
หม้อมาขนาดนี้
หม้อวางไว้แล้ว มาเดี๋ยวเราลอง เอาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด3ซองใส่ลงในหม้อแล้วอุ่น1นาทีตามที่เขาบอก
ใช่ต้องให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ลงไป
แล้วทิ้งไว้ตอนที่เดือดเดือดสุดๆเลย
เดือดปุ๊บแล้วค่อยเอาใส่ไป1นาที
อ๋อ กินง่ายเนอะ
ต้องรอน้ำเดือดก่อน
โอเคตอนนี้เราน่าจะเสร็จแล้วมาให้สตาฟส่งของมาก่อน
วันนี้พร้อมนะเพราะว่ามันเป็นแกงกะหรี่เปล่าๆใช่ไหม
หุงข้าวครับชีวิตเราง่ายแค่มีข้าวกินก็ชีวิต
เตรียมข้าวมาด้วย
ดีแล้วครับ
เดี๋ยวนี่ข้าวสวยไทยหรือข้าวสวยญี่ปุ่น
ข้าวสวยญี่ปุ่นครับแหม
ข้าวสวยญี่ปุ่นเลยเหรอ
ญี่ปุ่นก็ต้องกินญี่ปุ่น
โอ้ยลงทุนลงทุนนะมึงเนี่ย
เราก็ต้องมาหยิบดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ
ได้เวลาละปิดเลยแล้วกันเนาะ
มิดเลยมา
นี่คือมันระบายความร้อนของเครื่องอยู่
อุ้ยบวมบวมบวมซองเล็กก่อนนะ
มันจะร้อนอ่ะดิ แล้วใครจะฉีกวะเนี่ยร้อนไหม
ไม่ร้อนเท่าไหร่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะเราจะฉีกซองเล็กก่อนว่าปริมาณเท่าไหร่นะ
เทมา
ไหลไหลไหลได้ดีไหลดี แต่ถามว่า
เนี่ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยอ่ะแต่น้อยมากนะซองเล็กเนี่ย
ซองเล็กน้อยจริง
หมดแล้วให้เด็กกิน ไม่เหมาะกับให้ผู้ใหญ่กินเลยแม่งเทมามีแค่เนี้ย
ดูนี่ไม่ใช่อะไรนะที่ทำนี่คืออะไรคือร้อนอยู่ซองเดียวนะ อ่ะหรือพักไว้ก่อน
ซองเดียวของซองเล็กด้วย
เดี๋ยวขยับมาอันนี้จะเป็น
อะไรจะเอาซองใหญ่เลยเหรอ
ซองใหญ่ ซองใหญ่เลยแล้วเดี๋ยวซองเล็กเดี๋ยวค่อยฉีกรวมเป็นซองใหญ่ ซองใหญ่อึ๊บ โอ้โหหนักหนักหนัก อ่ะ
ร้อนเปล่าวะ หมูมึงก็เวอร์ไอ้โบ้ โอ้ บ้าบออ่ะเดี๋ยวกูเทเองเดี๋ยวกูเทเอง อะไรอ่ะ หนีบซะโอ้โหคนดูเขาคงลุ้นอ่ะพื้นร้อนมากเลยพี่นี่กูจับทิ้งอ่ะจับลูดแล้วได้อ่ะเนี่ย อะไรอ่ะ เนี่ยเลอะมือแล้วด้วยเนี่ยยังไม่ร้อน โอ้
ทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนนะ
ร้อนตรงไหนวะ
เหมือนเคมีพัน
คืออ่ะมันร้อนแต่มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอ่ะเรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อย
มีทิชชู่ไหมตอนนี้เล่นใหญ่จนมือเลอะ
ทิชชู่อยู่ด้านขวาครับขวาขวาขวาก็แน่นอน
ซองเดียวใหญ่ๆมันก็จะเต็มๆหน่อยนะ แต่พอมันเป็นไอ้ซองเด็กเนี่ย
เราลองใส่สองซองเลยดูว่าปริมาณเท่ากันป่ะ
อ่ะหยิบดิ
ราคาก็
มันคงไม่เอามือล้วงอ่ะ ไหนดูซิโบจะใช้มือเปล่าฉีกได้ไหม เวอร์มึงอ่ะ กูยังเอามือเปล่าลูดได้เลยโบ
ลองรูดไหมตอนเนี้ยร้อนจริง
ทำไมอ่ะเหมือนกันนะปิดเตาตั้งนานแล้ว
ร้อน
ดูดิโหต้องมาลูดด้วยไอ้ที่หนีบน้ำแข็งอย่างเงี้ย มันร้อนอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่ร้อนละ โอเค
แต่ว่ายังไงซองใหญ่มันก็เยอะกว่าอยู่ดีวะ
ซองใหญ่ราคาเท่ากันนะ
หรอ
60 บาทเท่ากัน
นี่สองซองอะนะสองซองเล็กอันนี้ซองเดียวซองใหญ่
ใช่สองซอง คือวัตถุประสงค์การทำซองเล็กคือสำหรับแบบเด็กเล็กอะประมาณแบบ3 ขวบ3 ขวบอะไรเงี้ยกินแบบอ่ะ
เด็กวัยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของขบวนการเซนไตกินกับผู้ปกครอง
อันนี้คือผู้ปกครองกิน
เชื่อเถอะ หรือว่าเด็กโต
อันนี้เป็นผู้ปกครองแบบว่าเลี้ยงลูกแล้วอ่ะกินเหมือนป๊าป๊านะอะไรเงี้ย
หรอ แล้วว่าเรามาลองรสชาติกันเลยดีกว่า
รสชาติจะเป็น
รสชาติเดียวกันใช่ไหมไอ้สองกล่องเนี้ยน้ำเงินกับแดงเนี่ย
รสชาติเดียวกัน อ่ะกินเลยคนละจานเนี่ย
เอาอะไรก่อนดี
เอาแกงกะหรี่ก่อน
น้ำแกงกะหรี่แล้วกัน
เฮ้ย ไม่เลวร้าย
อืม มันก็ดีนะ
ดูก่อนรสชาติเดียวกันไหม
ลองมาเลยเหมือนกันปะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ รสชาติเดียวกันเลย ดีนะดีนะอร่อยอยู่อร่อยอยู่
อร่อย หาคลุกกับข้าว
เสียดายมันไม่มี เนื้อสัตว์อะ
มีแต่มันน้อย
มีเหรอวะ
มีมันน้อย
เห็นมีแต่แครอท
มีน้อยน้อยมาก
ลองดูกับข้าวเนี่ยแหละนะ อืม
ผ่าน
ดีเหมือนกันนะ
ดีมากไม่ใช่ดี
ใช้ได้เลยอ่ะ
เนี่ยกินกับข้าวเนี่ยชีวิตดีดี
อืม รู้สึกง่ายกว่าต้มเองเยอะเลยว่ะ
เฮ้ยมันไม่ต้องแบบโหทำแกงกะหรี่เหนื่อยนะ
อืม
นี่แบบมาถึงปุ๊บรูดปุ๊บ60 บาทกินได้เลยเหมือนในห้างเลยนะ
อืม
กินแกงกะหรี่ในห้างเลยนะที่แพงๆอ่ะ นี่อยากจะเอาข้าวเท่าไหร่ก็ได้ยังไงก็ได้
ใช้ได้ใช้ได้ อืม
เติมแฮมเองก็ได้ทำแฮมแบบทอดๆหน่อยแล้วก็ใส่โปะเข้าไปไข่ดาวก็เหลือละ
ไม่เตรียมเนื้อเตรียมหมูอะไรรอไว้ป่ะ
รายการเราเป็นรายการที่ทำให้มันง่ายๆไง
อ๋อไม่ก็อร่อยซะขนาดนี้เสียของเนี่ยกินเปล่าๆเนี่ย
ถ้าเตรียมหมูเตรียมเนื้อเขาก็คงแบบเราเปิดรายการเนี่ยพี่ไปลุยครัวแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมาทำแกงกะหรี่หมูอะไรเงี้ยก็เชือดหมูกันเลย
อืมก็เหมือนที่โบบอกนะมันเหมือนเราไปกินร้านแกงกะหรี่ในห้างอะ รสชาติประมาณนั้นแหละ
เหมือนกันเลยอ่ะถามไปเลย
อืม
ความอร่อยเต็ม10
อันเนี้ยให้ประมาณ9ขาดอย่างเดียวเรื่องไม่มีเนื้อ
หักหนึ่งคะแนน นะของพี่โบก็ ให้9เหมือนกัน
เออปกติกูให้ไม่เยอะนะเว้ยนี่ให้9เลยนะ
แต่พี่โบให้9เหมือนกันก็เหมือนกับพี่ไปแหละต้องมีเนื้อแต่ที่สำคัญคือมันสามารถเราเอาประยุกต์เอาไส้กรอกเอาแฮมมาเติมได้
ใช่ อืมมันเติมเนื้อเองได้อยากกินอะไรบางคนไม่ชอบกินเป็นหมูก็เปลี่ยนเป็นไก่ บางคนไม่ชอบเนื้อสดก็เปลี่ยนเป็นแฮมไส้กรอกอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ชอบเลยอ่ะ
ถือว่าดี
มันเหมือนน้ำแกงกะหรี่สำเร็จรูปอะ
ไปลองหาดู
ไม่ต้องไปซื้อเป็นก้อนๆมาต้ม
ใช่เนี่ยไปลองหาดูแบบมันต้องหาดูว่ามันเป็นแบบนี้นะสำเร็จรูปอย่าไปแบบว่าเป็นก้อนๆนะ
อืม อืม โอ้เป็นก้อนต้มกันมันเลยอ่ะ
โอ้โหเป็นก้อนนี้งานเข้าเลยนะเวลาไปซื้อต้องดู
อืมต้องไปซื้อมันฝรั่งซื้อแครอทอะไรทำเองทำไว้สมัยก่อนเคยทำไว้คลิปพ่อบ้านมีลองไปดูก็ได้
ทิ้งลิงก์ข้างบน
โบราณอย่าไปดูเลยกูเขินตัวเอง
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแกงกะหรี่วันนี้นะครับอย่างแรกเลยอย่าลืมกด
อืม อืมฮึ
subscribe
อืม
กดกระดิ่ง
ระฆังดิบอกสั่งระฆัง
ระฆังระฆัง
เทปใหม่ไม่ได้ดูเหรอเสียงระฆังกังวานมากเลย
ระฆัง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 ตัดระฆัง
เออ
แล้วก็คอมเมนต์มานะครับว่ามีอะไรแปลกๆมีอะไรสำเร็จรูปที่เรายังไม่เคยลองมีอะไรที่อยู่ในกระป๋องและเรายังไม่เคยทาน
อือฮึ อืม เอาหางกระป๋องมั้งใช่ไหม
ส่งมาหน่อยอาหารกระป๋องบางทีแบบเอาแปลกๆนะไม่เอาแบบปลากระป๋อง
อืมปลาซาดีนเนี่ยซอสมะเขือเทศ
ไม่เอาแล้วใครๆก็ทำได้
เออ
เอาแบบแปลกๆหน่อยนะ
อืม
แล้วเรามาดูกันวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันสวัสดีครับคุณและสวัสดีครับ
นะครับ
ดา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 
โอ้ นึกว่ามึงจะไม่เต้น
ดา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 